สวัสดีค่ะสาวๆวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมา unboxing นะคะ แกะกล่อง shoping จาก althea dot com นะคะ ซึ่ง althea dot com นะคะ ตอนนี้ก็เปิดให้ shoping อย่างเป็นทางการแล้วนะคะสำหรับเว็บไซต์นี้นะคะ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ขายเครื่องสำอางแบรนด์ดังจากเกาหลีนะคะ ส่งตรงมาจากเกาหลีเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในกล่องของ ALTHEA นะคะ มีอะไรบ้างนะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนหน้านี้ได้มีการ unboxing แกะกล่องของ althea dot com ไปแล้วนะคะ ซึ่งตอนนั้นทำ unboxing ใน Facebook นะคะ เป็นการไลฟ์สดเนาะ แต่ว่าอาจจะไม่ละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้ก็เลยจะมาทำการแกะกล่องอีกทีนึงสำหรับใครที่แบบว่ากำลังแบบว่าอยากจะ shoping เครื่องสำอางจากเกาหลีอยู่นะคะ ก็ลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ของ althea dot com ได้นะคะ ซึ่งตอนนี้เขาเปิดให้ shoping อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าตอนที่เราได้รับนะคะ มันก็จะอยู่ในซองสีชมพูแบบนี้นะคะ แล้วก็มี การจ่าหน้าซองแล้วก็มี product ของเรารายละเอียดต่างๆนะคะ ว่าเราสั่งอะไรไปบ้างนะคะ ตามนี้เนาะเดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ คือกล่องแบบว่าสวยงามมากเลยเนาะก็กล่องเป็นสีชมพูอ่อนค่ะ แล้วก็มีการ packaging มาอย่างดีเลยนะคะ โอเคนี่นะคะ ก็เห็นไหมคะว่าก็จะมีโลโก้ของ ALTHEA อยู่ตรงนี้นะ คือจะบอกว่ารู้สึกเป็นเกียรติและก็ดีใจมากที่ว่าทาง ALTHEA เนี่ยเขาเลือกมา เลือกให้เราเป็นหนึ่งในกลุ่มแรกนะคะ ที่ได้ shoping ฟรีนะคะ ในงบ สองพัน บาทนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าที่ได้มามีอะไรกันบ้าง คือจะบอกว่าใน ALTHEA เนี่ยเขามีของให้ shoping เยอะแยะมากมายเลยนะคะ ก็ที่เราได้มาเป็นอันแรกนะ เดี๋ยวเราจะ random หยิบขึ้นมาโดยที่แบบว่าสุ่มขึ้นมาเลยนะคะ random ไปเรื่อยๆเลยนะ ก็อันนี้เป็น Magic Pore Mascara ทู เอ็กซ์ นะคะ อันนี้เป็นมาสคาร่าของ Holika Holika นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามาสคาร่าตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยต่อขนตาให้ยาว แล้วก็ฟังก์ชันของแปรงเขาจะไม่เหมือนมาสคาร่าทั่วไปนะคะ เป็นเอกลักษณ์สิทธิ์เฉพาะของทางแบรนด์ Holika Holika นะคะ เดี๋ยวให้ดูหัวแปรงมาสคาร่านิดนึง แปรงเขาจะเป็นเหมือนลูกตุ้มแบบนี้ค่ะ แล้วก็เวลาปัดเนี่ยมันก็จะชอนขนตาได้ลึกถึงโคนขนตาเลยทีเดียว ถัดมานะคะ อันนี้เราภูมิใจนำเหนอเลย เพราะจะบอกว่าคือมันน่ารักแล้วก็ cute มากๆนะคะ อันนี้เป็น It's My Cushion นะคะ อันนี้เป็น case cushion แบบ ดี ไอ วาย นะคะ เป็น case cushion แบบ ดี ไอ วาย cushion ก็คือเขาจะไม่มีเนื้อ cushion มาให้เรานะคะ ก็คือเขาจะมีตลับ cushion มาให้เราเลย ซึ่งจะมีลายให้เลือกเยอะมาก จะบอกว่าตลับแบบเก๋มากแล้วก็ cute มาก อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่นะคะ ซึ่งเนี่ยในเว็บไซต์นะคะ เขาก็จะมีขั้นตอนการรีวิววิธีทำการ cushion แบบ ดี ไอ วาย นะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีรองพื้น มี บี บี ครีมหรือว่า ซี ซี ครีมเนี่ย แล้วก็มาผสมกัน แล้วก็จะมีขั้นตอนการทำว่าผสมกับตัว primer แล้วก็ผสมกับตัวบำรุงอะไรบ้างอะไรเงี้ย แล้วก็ใส่เข้าไปในตลับ cushion แบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเป็นฟองน้ำเปล่าๆมาให้แบบนี้เลยนะคะ ซึ่งเวลาที่เราทำเราก็ต้องดึงฟองน้ำออกมาแบบนี้ แล้วเราก็ผสม cushion เอง เพราะว่าเนี่ยคนเอเชียแล้วก็สาวไทยอ่ะที่เป็น เอเชียตอนใต้นะคะ ก็คือผิวค่อนข้างจะ dark ใช่ไหมแล้วก็เป็นแบบว่า two-tone แล้วก็เป็น undertone เนี่ย เพราะฉะนั้นการที่จะหา cushion ให้เหมาะกับผิวเนี่ยก็จะยาก ใครที่มีแบบรองพื้นที่เหมาะกับตัวเองอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถเอามาทำเป็น cushion ดี ไอ วาย ได้นะ ยังไงเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิวการทำ cushion ให้ดูอีกคลิปต่อไปละกันนะคะ อันนี้ก็ให้ดูไปก่อนนะคะว่าได้ตลับมา แล้วจะบอกว่าราคาถูกมาก ถูกเวอร์ตลับ cushion อันนี้ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะหยิบตัวนี้ขึ้นมาก่อนเนาะ ตัวนี้เป็น Aura Highlighter นะคะ เป็นตัวไฮไลท์นะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูว่าด้านในมันจะแบบใช้ง่ายมาก แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Nelta Fantasia นะคะ แบรนด์ Nelta Fantasia ซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเขาจะมีขายในช็อปที่ฮงแดนะคะ ซึ่งช็อปนั้นอ่ะเขาจะรวมแบบว่าแบรนด์ที่เป็นของเน็ตไอดอลแล้วก็เป็นของ Beauty Blogger ชื่อดังที่คนเกาหลีเข้ามารีวิวกัน เป็นแบรนด์ที่ทำร่วมกันกับ Beauty Blogger ของคนเกาหลีนะ เปิดออกมาก็จะลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็ พอหมุนออกมาปุ๊บนะคะ เขาก็จะมีเป็น ฟองน้ำให้แบบนี้นะคะ เหมือนฟองน้ำ cushion อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็วิธีการใช้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดนิดนึงว่ามันเปิดหรือยัง นี่นะคะ เดี๋ยวเราต้องแกะตรงนี้ออกก่อน นี่นะคะ ก็พอเปิดออกมาแล้วเนี่ยเราก็ทำการปั๊มแบบนี้นะคะ ซึ่งเนื้อไฮไลท์มันก็จะแบบเป็นสีขาวมุกๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็สามารถเอามาสแตมป์ตรงนี้ได้เลย ต่อมาก็เป็นตัวนี้ค่ะ ตัวนี้เป็น Wish Punch Selfie Perfect Concealer คือจะบอกว่า Concealer อันนี้เราเห็นแบบว่า Beauty Blogger แล้วก็ Net Idol ของเกาหลีเขารีวิว เราก็เลยแบบว่าเฮ้ยสนใจมันน่าสนดี เพราะว่าด้วย packaging มันแบบว่าดูเก๋แล้วก็ดูแปลกอะแล้วก็เหมือนพกพาแล้วก็ใช้ง่ายนะคะ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้ ลักษณะเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นเหมือนปากกาเมจิก แล้วก็ ด้านนี้ก็ เป็นหัวแปรงแบบนี้ วิธีการใช้ก็ให้กดตรงนี้ขึ้นมา แป๊บนึงนะคะ วิธีการใช้ก็ให้กดตรงนี้ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ก็กดไปจนกว่าเนื้อคอนซีลเลอร์มันจะออกมานะ พยายามกดให้มันออกมาอยู่ ออกมาแล้ว นี่นะคะ เดี๋ยวเรา swatch ที่มือให้ดู ด้านนี้แล้วกันนะคะ เราเลือกเบอร์ยี่สิบสามมานะ อันนี้ก็ไว้เกลี่ยใต้ตา แล้วก็จุดที่เราจะต้องการจะปกปิดเห็นไหมคะว่าเนื้อมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ถัดมานะคะ อันนี้ก็จะเป็น Keratin Silk Injection นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น คล้ายๆกับ Keratin บำรุงเส้นผมนะคะนี่ ก็อันนี้น่าจะใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็สำหรับหลอดนี้นะ แต่ว่ามันก็จะแบบว่า repair ผมได้อย่างเร่งด่วนเลย มาดูที่ตัวต่อไปนะคะ จะบอกว่าอันนี้เป็นความบังเอิญมากๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้ตัว Refill Plumping นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบว่าแปรงแบบว่าล้างหน้านะคะ เดี๋ยวให้ดูเนาะ อันนี้คือ เราซื้อมาจากเกาหลีนะคะ ซึ่งเราซื้อมาเนี่ยเขาจะไม่มี refill มาให้ก็นะซึ่งเวลาที่เราใช้เนี่ยเราก็จะกดปุ่มตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะมันก็จะแบบว่ามีระบบสั่นสะเทือนแล้วก็แล้วก็คือมันถอดเปลี่ยนได้นะคะ ถ้าเกิดเราใช้ไปสักพักนึงแล้วแปรงมันเริ่มแบบว่าเยินแล้วเงี้ยเราก็ต้องซื้อเปลี่ยนแล้วเรามาลองใส่ดูนะคะ แต่ว่าคิดว่ามันเป็นไซส์เดียวกันนะเพราะว่ามันมีแค่รุ่นเดียวนะ แต่เพื่อความชัวร์นะเดี๋ยวเรามาลองใส่พร้อมกัน นี่ใส่ได้พอดีเลยแคก นี่นะคะ แล้วก็ลองกดปุ่มดู เดี๋ยวเรามาดูที่อันสุดท้ายนะคะ อันนี้คือแบบว่าปลื้มปิ่มมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็น Laneige White Plus Renew Capsule Sleeping Pack ค่ะ ก็ ข้างในนะคะก็จะมีทั้งหมด สิบหก แคปซูลด้วยกันนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยในเรื่องของให้ผิวหน้าขาวแล้วก็สว่างกระจ่างใสนะ ก็อยากลองมากๆเลยค่ะมันใช้ดีจริงๆ แล้วก็ยังไม่เคยลองใช้นะ แต่ว่าพอได้เข้าไปดูในเว็บไซต์ของ althea dot com นะคะ ก็ปรากฏว่ามี product ตัวนี้ด้วยก็เลยดีใจเลยก็เลยรีบสั่งมาลองใช้ดูเลยก็ เดี๋ยวจะต้องใช้ดูนะคะเขาก็จะมีมาให้เป็นอย่างนี้นะ สิบหก แคปซูล เห็นไหมคะเนื้อแคปซูลก็จะเป็นใสๆแบบนี้แล้วก็จะมี สีขาวข้นๆด้านใน เวลาแกะใช้เนี่ยเขาก็จะมีไม้พายมาให้แบบนี้ด้วยหมดแล้วค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ก็ฟินมากๆเลยนะคะ ผลิตภัณฑ์แบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจที่อยากจะช้อปปิ้งเครื่องสำอางของเกาหลีนะคะ ก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์ของ ALTHEA ได้นะคะ ตอนนี้เขามีโปรโมชั่นให้ช้อปปิ้งหลากหลาย ราคาถูกกว่าเคาน์เตอร์เลยนะคะ ยังไงก็ลองเข้าไปเยี่ยมชมเว็บไซต์เขาดูนะคะสำหรับวันนี้ก็คงต้องไปละค่ะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามครั้งแรกแล้วก็เข้ามาดูคลิปนี้ครั้งแรกนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe กันด้วยนะ บ๊ายบาย